สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Aof ติดเกม โอเคครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว จี้ใหม่ ปืนหมัดสวิชกันนะครับ โอเค เราจะนำไปรีวิวกับ อ่า ดาร์คเคที่นะครับ อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเป็นยานก็แล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิว กันที่ แผนที่สวนผลไม้ แผนที่ใหม่กันเลยนะครับ บอกก่อนเลยว่า จี้หมัดปืนสวิตช์เอ้ย ปืนหมัดสวิตช์
ใครจะได้เล่นก่อน
ปิดมาในราคา แปดพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ใช้เวลาการ ปิดยาวนานถึง สาม วันด้วยกัน ในการหาเพชร มาวันแรกผมไม่ปิดนะ เรามาดูความสามารถกันครับ
สิบสอง
เมื่อทอยเต่าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง ในขนาดทอยตอนนี้นะครับ ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกเราจะสามารถเตะศัตรูนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้เราก็เจอกับ แอมเบอร์ นะครับ จี้ก็ดุพอสมควรเลยนะครับ เรามาดูครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทิร์นแรกจะออกไหม
สาม ตาฉันแล้ว
นี่ครับ ถ้า จี้แสดงผลเราก็จะเห็นตัวเลขนะครับ สีม่วงกับสี ฟ้านะครับ เราจะเลือกทอยไปด้านหลังนะครับ อาจจะกดยากนิดนึงนะ
ดับเบิลสอง
ทอยสี่ออกสองอีกแล้ว
เลือกเมืองที่ต้องการเลย ตาฉันแล้ว
โอเคครับ ไม่ออกนะ เรา double สองอีกครั้ง อ่ะ เห็นไหม ทอยสี่ออกสอง ทอยสองออกสี่
ตาฉันแล้ว
โอเค ตอนนี้ออกแล้วครับ เราจะไปที่ด้านหน้านะครับ เตะเขานะ
ห้า
บอกเลยว่ากดยากมากอะ่ะ เมื่อกี้เตะไปเรียบร้อยนะครับ หมวกเขาลดไปหนึ่ง stack เนาะ
double สอง
กดยากพอสมควรเลยอะ่ะ ไม่ชินด้วยนะ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ กระโดดมาแบบนี้ อ่ะ ยกเลิกไป จบ turn นะครับ บังคับจบ turn
ตาฉันแล้ว
แต่เราจะไปที่ ถ้าเราทอยสองจะออกสี่ไหม ลองดูนะทุกคน นั่นไง นั่นไง ดีนะที่เรามีแปลงร่างอยู่นะครับ
double สอง
ถ้ามีแปลงร่างก็กลับเงาเลยนะ
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอเคครับ จี้แสดงผลนะ เราจะกดคู่แล้วก็ทอยไปด้านหลังนะ สิบสองครับ
double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แป๊กบ่อยเหมือนกันนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างพื้นที่โลกมืดอะ เชิญครับ
ตาฉันแล้ว
โอเค หมวกเขาหมดแล้วนะ ทีนี้เราจะทำการเตะนะ นี่คือคอมโบนรกมากๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน กดคู่ไปเลย ทอยสิบ โอเค ได้ double ด้วย เตะครับ นี่ครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ไปไหนดี มาที่ด้านหน้าครับ สิบก็แล้วกัน เขาน่าจะตายแล้วนะครับ
เชิญพักผ่อน
นี่ครับ เขาตกปั๊บ skill ไม่แสดงผล
ยอด
โอเค ยังสู้นะครับ และทำไมออกเกาะเราไม่แสดงผลเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว เรียบร้อยครับ ล้มละลายไปแล้วนะ เดี๋ยวสี่ตาที่สองนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจากตาที่แล้วนั้น หมวกไทเทเนียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีจริงนะครับ สำหรับเกม LINEเกมเศรษฐี <laughs> ถ้ารู้เป็นว่าเล่นนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้ครับทุกคน ไม่ว่าที่อะไรที่มีเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ มักจะไม่ออกอะ ทุกคนว่าไหม หมวกไทเทเนียมนี่ทะลุบ่อยมากอะ อาทิตย์หนึ่งทะลุเป็น ยี่สิบ รอบ ถ้าเราลองเอามาวัดจริงๆแล้วร้อยตา ทะลุเกือบทุกตา ไม่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วใช่ไหม เราได้ทอยคนที่สี่นะ ร่มเสียมากเลยอะ เรามาดู ดาร์คเคที่ สีน้ำเงินนะครับ มีหมวก หมวกซิ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ หมวกกำแพงเหล็ก มีแปลนยาน มีรองเท้าโล่ แล้วก็มีปืนหมัดเหมือนกันนะครับ ปืนหมัดสวิตช์นะ ติดไหมอะ ทำไม บัฟของเราไม่ค่อยติดเลยอะ เวลาฝั่งตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คบัฟเราไม่ติดเลยนะครับ นี่ครับ ปืนหมัดสวิตช์นะ ถ้าออกจากคุกจะไม่เตะนะครับ อืม อะไรกันนี่ เราต้องจัดการดาร์คเคที่ก่อน โดยเราจะดับเบิลสี่ อ่ะ ออกสองเป็นธรรมดานะครับ
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ขอเมืองนี้เลยก็แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
โอ้โห พระสุทนยืนดักอยู่อีก เสียหมวกเลยเนี่ย อือหือ
การได้มาได้มา
แปลงร่างเก่งจริงๆ อ่ะ มานี่ครับ ติดไหม ติดนะครับ เราจะมาที่ด้านหลัง ด้านหลังทอยสิบนะ อย่าเบิ้ลนะ โอเคครับ เราได้ เตะ น้อง อ่า ลิงก์เนวานาไปที่เรียบร้อย จบเทิร์นทันทีครับ
เจ๋งอะ
ไม่ตัดการ์ดด้วย ใจดีไปไหน โกงมากอะคอมโบนี้ พระสุทนโดนเข้าไปครับ จบเทิร์นครับ
ดับเบิลสอง
จะทำอะไร จะทำอะไรอะ อย่านะ เราเสียหมวกไปแล้ว หนึ่งนะครับ
สอง
แล้วก็ รองเท้าโล่ไม่ทำงานเลย
การได้มา
อย่านะ อย่าเตะลูกนะ เชิญใครอะ เนี่ยครับ เป๊กนะครับ เชิญไม่ออก ไม่ค่อยออกอะ อ่า ยืนตรงนี้อยู่ในตำแหน่งเตะของเรานะครับ จะวาร์ปอีกไหม โอเค เราถอยไปด้านหน้าครับ ไปเตะเลยนะครับ โล่หายหนึ่งขั้นนะ
ดับเบิลสิบสองขโมยสำเร็จ
อ้าว เตะโดนพระสุทนเฉย รองเท้าโล่ทำงานครับ เราจะมาตรงนี้เพื่อเชิญนะ อ่ะ เชิญโดนลิงก์เนวานานะ
ยอดตาฉันแล้ว
เรียบร้อยครับ หนึ่งศพนะ ทีนี้เราก็จะไปที่ ห้าแล้วกัน ด้านหน้าเพื่อเตะ ดาร์คเคที่นะครับ เชิญไหม เชิญติดด้วยหมวกทะลุเป็นไงล่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีจริงบอกเลย อือหือ ตัดการ์ดเรียบร้อยครับ ดาร์คเคที่ อ่ะ เราจัด เมืองแพงให้พระสุทนได้สมเกียรติไปเลยครับ ตัดการ์ดครับ เรียบร้อยครับ วัยรุ่น แปดพัน ล้านนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาลองเล่นในโหมด ดี แอล ซี นะครับ ผมก็เลยลองเอามารีวิวกับ ตัวละคร วาเลนไทน์นาโอมินะ เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ถ้าหาก ได้ใส่จี้นี้ จะเถื่อนมากๆเลยนะครับ โอเค เราก็จะไปที่ สิบสอง ด้านหลังอีกครั้ง
ดับเบิลสิบสอง ตาฉันแล้ว
อ่ะ เราไปด้านหน้าไปสิบครับ เก้าก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ นี่ครับ ความเถื่อนของ Dark นาโอมิ ไม่ใช่ Dark นาโอมิธรรมดา <laughs> ติด Dark จาก Dark เคที่นะ จี้ที่ผมจัดมานะครับ ก็จะมีรองเท้าโล่ เป็นยานนะครับ ปืนหมัดสวิตช์ แล้วก็การ์ดเชิญปาร์ตี้อาร์มอร์นะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษคือคุณสิรินะครับ จัดจี้มามีอ่าโดนสร้างโล่นะครับ มีเรือครับ เป็นเรือ แล้วก็การ์ดเชิญปาร์ตี้อาร์มอร์ ปืนหมัดสวิตช์ครับ มาช่วยในการรีวิวในครั้งนี้ถึงความเถื่อนของนาโอมินะครับ เมื่อมีปืนหมัดสวิตช์นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอีกการ์ดใบหนึ่งเลย ที่ถ้าหากใช้กับปืนหมัดสวิตช์นะครับ จะเถื่อนมากๆตัวหนึ่งเลยครับ นี่ครับ คุณสิรินะครับ ทีนี้มาดูว่าจะเตะไหมตอนนี้คุณสิริกำลังงงอยู่นะครับ ว่ากดหน้าหลังยังไงดีนะ เพราะไม่เคยใช้มาก่อน ผมก็เหมือนกันครับ โอเค คุณสิริเตะไปแล้วครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ กดหน้าหลัง ต้องใช้ประสาทสัมผัสสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ทอยกลับหลังมาแล้วครับ คุณสิริ
การได้มาสำเร็จ เปิดพิธีมอบรางวัล
โอเคครับ เปิดโอลิมปิก
Double แปด ชิโย
ติดไหมครับ
ตาฉันแล้ว
โอเค ติดนะครับ เราจะไปที่ด้านหลัง สิบสอง นะครับ อย่าลง สิบ นะ
Double
อ้าว ดับเบิลสี่
ตาฉันแล้ว
โอ้โห อะไรกันนี่ เรามากันที่ สี่ ก็แล้วกันครับ
สี่ การได้มาสำเร็จ
ขายเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วครับ หนึ่งศพ
สี่
ดับเบิลแปดหนีไปเลย คือจี้นี่มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเราจะไม่สามารถเตะได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากจี้เราไม่ออกเราพยายามทอย double ครับ เพื่อให้ทอยครั้งที่สองมันติดนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคติดครับ เราจะทอย ทำไมมันมาด้านหน้าวะ <laughs> เราไปด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นสีชมพูนะครับ โอเค
Double สิบสอง
เตะ อ่า นี่ครับ ความเถื่อนของนาโอมินะครับ
การได้มาสำเร็จ
ฆ่าเลยไหม ยังไม่ฆ่านะครับ เลี้ยงไว้ก่อน
มอบรางวัล ตาฉันแล้ว
โหดร้ายมาก ทอยสิบสองอีกครั้งได้ไหม
Double สิบสอง
ครับ เชิญครับ ตัดการ์ดไหม
เย้ ตาฉันแล้ว
ไม่ตัดการ์ดนะครับ อ่ะ เราไปที่สี่อีกครั้งหนึ่ง
สี่ โปรดเลือก
สังหารเลยครับ จังหวะนี้
พิธีมอบรางวัล
เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลง
คือ นาโอมิเป็นหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่ถ้าหากมีจี้นี้จะโกงมากๆ
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่
มาครับอีกหนึ่งตาสำหรับ
ยินดีต้อนรับ
นาโอมิของเรา
LINEเกมเศรษฐี เจ็ด
นะครับ คุณสิริ ไม่ออกนะครับ
Double สอง Double สิบสอง การได้มาสำเร็จการได้มาสำเร็จ
อ่า ติดแล้วครับของปืนหมัดสวิตช์ของคุณสิรินะ
Double สี่
อ่า ไม่ออกเกาะด้วย ก็คือช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ออกเกาะเป็นอัมพาตนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ อ่า ด้านหน้าสี่ก่อนแล้วกันนะ กดยากมากเลยครับ
Double
สี่ออก ดับเบิลแปด อะไรกันนี่ อ่ะ ดับเบิลสองไป
Double สอง ชิโย
ขออนุญาตกดร้องไห้
Double สิบสองสำเร็จ ห้า
รู้สึกว่าตานี้มีกลิ่นอวย
Double สิบ
ติดอีกแล้วครับ ปืนหมัดสวิตช์ของคุณสิริ
สิบ ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ พิธีมอบรางวัล สี่ การได้มาสำเร็จ
โอเคครับ ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทอยไปด้านหลังนะครับ เพื่อเตะ อ่า ไปที่หกกันแล้วกัน โอ้โห หกออกแปดอะไรกันนี่
ขโมยสำเร็จ ชิโย
เมื่อกี้ผมทอยแปดเลยทุกคน อ่า ขายเมืองเรียบร้อยครับ ไปแล้วพระสุทน พระสุทนเมื่อกี้หมวกไม่ออกไหมอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีจริง
การได้มาสำเร็จ
เอาละครับ คุณสิริสร้างเมืองให้นะครับ ติดอีกแล้วครับ ปืนหมัดสวิตช์ของคุณสิริ ออกดีจริงๆเลย เชิญครับ ตอนนี้ ลิงก์เนวาน่านะครับ ติดก้อนคูณสองบนหัว ออกติดไหม
การได้มา
อ่า ปืนหมัดสวิตช์เราติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทอยกับหลังนะครับ เพื่อเตะนะครับ ใช้คำว่านะครับ เปลืองมากๆ <laughs> เรียบร้อย นี่ไปจัดโอลิมปิกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อำมหิตมาก นี่เนี่ย อ่ะ เชิญ เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็มาสรุปกันนะครับ สำหรับจี้ปืนหมัดสวิตช์นะครับ เป็นจี้ที่โหดประจำศักราชนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นจี้ที่ทุกคนควรจะมีพกติด ไอ ดี ไว้นะ ซึ่งมันสามารถคอมโบได้ทั้ง อ่า สายล้มละลายหรือว่าสาย วิกตอรี่นะครับ ถึงมันจะราคาแพงไปหน่อยก็เถอะ <laughs> ซึ่งการมาของจี้ ปืนหมัดสวิตช์เป็นจี้ที่ทำให้ตัวละครนั้นเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อเมืองหรือว่าการเตะเพื่อสลายหมวกสลายโล่นะครับ เป็นจี้ที่ดีมากเลย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ปิดก็ขอให้ปิดในเร็ววันนะครับ โชคดีนะครับ ไปละ บ๊ายบาย